เออ มันไปแล้วนี่มันหนีไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันไม่หนี
ไปเหี้ยอะไรมันมาไอ้
ยิงโอ้ยิง
มาทำเหี้ยอะไรยิงโดนอยู่ยิงโดนอยู่
โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
โดนอยู่ ไม่มีอะไร
เนี่ย เฮ้ย
โอ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นไอ้สัส
เฮ้ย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 กระสุนหมดกระสุนหมด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเรือเบี้ยวเลยสัตว์
ไม้ไม้โอ้โหสามแผลข้างหลัง
เดี๋ยวกูช่วย
หยุดเรือยิงกับแม่งเลย โอเคเดี๋ยวกูไปยิงมึงงัดมึงวิดน้ำไปนะ
สาดใส่หน้าแม่งเลย
วางแบบ อยู่ไหนวะ เอออยู่นี่เห็นละ
วิ่งอยู่อยู่ซ้ายอยู่ซ้ายอยู่ซ้าย
เออเออเห็นละ มาดิมาดิเวน
มาช่วยแล้ว
ตกเมกาโลดอนแม่งเอาเพลงดับไปแล้วอะ
ไปขวาแล้วมั้ง โอ้
เฮ้ยมันยังไม่ดับ
ยังไม่ดาบไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะเฮ้ยเกือบตกเรือ
อยู่ซ้าย อยู่อยู่อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ไปซ้ายแล้วไปซ้ายแล้ว
อยู่หลังอยู่หลังอยู่หลัง
มันจะไปซ้าย
อยู่ขวาเราอยู่ขวาเราทางนี้กูยิงเมื่อกี้
อยู่ซ้าย
อ้าวแล้วกูหยิบกล่องเหี้ยอะไร
โอ้ยไอ้เหี้ยเลย
อย่าแพนิคอย่าล้นดิกูอย่าล้น
ไม่ไม่ได้ลนกูกดอาไม่ทันไอ้บูซ้าย
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นเหี้ยอะไรโอ้ยไม่โดน เย็ดแม่ เหี้ยไปจะหลามหัวคุย
สัตว์กัดกูอยู่นั่นแหละ เรือไม่ใช่ของกินโว้ย
โอ้ยเหี้ยสามแผลเหี้ยแผลเดิมเลย
งัดต่อไปงัดต่อไปงัดต่อไป จะไปส่งของทันไหมเนี่ย
แป๊บนึง
ยิงหาปูนล่าแม่ง
กูลังงัดแผล
เฮ้ยปักได้ด้วยเอาหาปูนปักกันไว้ อ้าว อ้าวไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่ได้เอาหาปูนอะปักมันได้แต่มันไม่มันมันมันล่าหาปูนไปเลยเออ
มันดิ้นหลุด อีเอาไปทั้งนั้นเลย
เออ เฮ้ยมาแล้ว ไม่โดน
โอ้ยเหี้ยกระสุนหมดไอ้สัตว์
ไม่เข้าป่าไปดิ
โอ้ยเหี้ยล่วงน้ำเลยเป็นเหี้ยอะไรล่ะกูยิงแม่งในน้ำเลยเป็นเหี้ยอะไรล่ะเอากระสุนหมดไอ้สัตว์อ่ากระสุนหมดมันไปนู่นแล้วมันอยู่ขวาไอ้โบ
เรือปากเรือก่อน
กูกูล่วงน้ำแม่งกัดกูล่วงน้ำเลยเหี้ย ไอ้บูมันมาแล้ว
ไหน
มันอยู่ขวา
ไหน
มันอยู่ทางขวาเรือมันกำลังไป
อ๋ออ๋ออยู่ทางขวาอยู่ โอเคงั้นเดี๋ยว
กำลัง
ไอ้ดามีวิทน้ำออกก่อนวิทน้ำออกก่อนเอาให้
กำลังว่ายน้ำขึ้น เออวินน้ำมันปะ ปะไปก่อนปะไปก่อนเดี๋ยวกูไปช่วยปะ
โอเคโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยอย่า panic กูอย่า panic อย่า panic กระสุนกระสุนเพิ่มเอากระสุนเพิ่มเอากระสุน
ไอ้เหี้ย เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยฉลามน้ำ
เอาเอาระเบิดไฟให้แม่งด้วย มาดิ มันมุดไปใต้เรือ มันอยู่ไหนแล้ววะ
นู่นนู่นนู่นขวา แป๊บนึง
หาปูนไม่โดนหรอไม่โดน
ไปไหนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วรอมันมางับ เป็นเฮียเอ้ยหลบโอ้โหพ่อมึง
เฮ้ย โอ้โห
มันหลบกูอ่ะ
เออนั่นแหละ ปะปะปะกูสาดน้ำออก
ปักไม้ โอเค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  ไอ้เฮียไม่ไปด้วยนะสัตว์
ฮาวทูสู้กับมันวะ ก็
เอาดูที่อะไร
ดีนะกระสุนปืนใหญ่มีเยอะห้าสิบวันนั้นอ่ะ
ไอ้เฮีย เรือ
เฮ้ยทำไมปืนไฟอ่ะทำไมมีทำไมไฟมันใส่อ่ะอ๋อกูโหลดไฟบอมเข้าไปเหรอ
เรือเอียงสะไอ้โยก โอ้ ยิงแม่งก่อนไอ้เหี้ย ยิงให้แม่งไป เอาปืนกระสุนเหี้ยอะไรยิงไป <laughs> มีกระสุนเหี้ยอะไรยิงแม่งให้หมดอะ
อ่ะแม่ง ไม่โดน
ไปยังไงล่ะ โอ้ไม่โดนอ๋อโดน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 
เฮ้ยกระสุน เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้ ไอ้ไอ้เหี้ยพิมพ์หาพ่อมึง
เฮ้ย อือหือ
แป๊บนึงไปซ่อมต่อ
โอ้ โอ้ซ่อมซ่อม
ไอ้สัส
ลูกซองยิงได้ไปนัดหนึ่ง
กูซ่อมอยู่แป๊บนึง
งัดน้ำอยู่
ไอ้สัตว์เปลืองไม้คิดหา
เออดีเรารู้มันเยอะ มันอยู่หลังเราอะ
แป๊บนึงเสียงน้ำ ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เป็นเชี่ยอะไรสัตว์ เป็นเชี่ยอะไรสัตว์ มันปลาซ้ายต่อ
รอบรอบนี้มาเองเฮ้ยมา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 ขวา เฮ้ย
โอ้
นี่อะไฟเผาตามเออ
ไอ้เหี้ย
โอเค ถึงเวลาได้หยิบกล้วยมากินแล้วถึงเวลากินหมูเลย
กูปะ มาดิกูปะ
ปะไปปะต่อไปปะต่อไป อย่าหยุดอย่าหยุดยั้ง
ไอ้เหี้ย
เมื่อไหร่จะหมด
แม่งมา
กูจะไปส่งของทันไหมเนี่ย
มาไม่หยุดเลย
เหลือกี่วันอ่ะ
ยังทันอยู่ทันอยู่เหลือเมื่อกี้
วันนี้วันที่ยี่สิบแล้วอ่ะ
ยี่สิบแล้ว
เออ
ทันอยู่อีกห้าวัน นานอยู่นานอยู่
มาอ่ะมาอ่ะมาอ่ะ
ไม่ไหวแล้วกูยิงโดนกระสุนอื่นแล้ว
เดี๋ยวถ้าเราถ้าเราขับอย่างนี้ไปเรื่อยเราจะไปไหนปะวะเราจะออกทะเลแดงแล้วหันขวากัน ต้องหันขวาด่วนเลย
โอเคโดนอยู่
ถ้าออกทะเลแดงแล้วแม่งเราแพ้แน่ โดนปะ
โดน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 รัวเลย
เมื่อกี้ไฟเผายัดปากมันก็โดนนะแม่งไม่หยุดด้วยอ๋อลูกซองยิงโดนด้วย เฮ้ยไม่
เปี้ยง โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มาทำเหี้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ดีนะหลบลงมาข้างล่างทันลงน้ำอีกแล้ว
เย็ด ไม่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  กดไหนวะไม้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 มันเสาะรั่วหน้าปะวะ อ๋อไม่รั่ว เราพูดฝั่งนั้น
เราให้พ่อฟังรับรองพ่ออยากเล่นอีกแน่
ไม่มีนะ
<laughs> ออกไปล่าเมกาโลดอนแน่กูว่าถ้าเล่าให้พ่อฟังเนี่ย โอเคอัดคลิป
เรายังไม่ได้เล่นมันไปไหนแล้วอะ
ยังไม่ได้เล่นเพลงเลยนะตรง
เออ จัดมาเองเลย
เพลงยังไม่ดับอ่ะเพลงยังไม่ดับแปลว่ามันมา
เออ เฮ้ยขวาขวาขวา
ไม่รู้กินเนื้องูอยู่ โอ้ยกัดอีกแล้วกัดอีกแล้ว
มาทำเชี่ยอะไร มึงมาใหม่ดีใส่กูปาไฟใส่เลย
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนกูเวลยี่สิบแล้วสู้กับเมกอะ วิทน้ำออก เอาน้ำใส่ใส่หน้ามันได้ปะ
เฮียเป็นรูไปหมดแล้ว
เออเรือมีแต่รูอะ มีระเบิดอีกอันนึงก่อนอะเออนี่ไงได้แล้ว
ไอ้พวกขวา
ได้กินขนมลาวาเนี่ยมึง Wonder Bomb คืออะไรวะ ได้กิน
มันอยู่ข้างหลัง
อยู่หลังเลยใช่ไหม
แล้วมันไปไหนแล้วก็ไม่
อยู่ขวาอยู่ซ้ายแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยไม่โดน
โอ้ยเฮียล่วงน้ำอีกแล้ว
ร่วงอีกเหรอ
เป็นเฮียอะไรสัตว์ฮะมึงเป็นเฮียอะไรล่ะ
น้ำเข้าตรงไหนวะ
เป็นเฮียไอ้บูกูช่วยมึงยังไม่ได้
เออเออรู้แล้ว
กูยิงแม่งอยู่ในน้ำ
โอ้โหสี่แผลจี้เลย
โอ้ว่าเกิดไอ้เหี้ยนางเงือกมึงมาเร็วๆดิ
เราต้องการลูกเรือมากกว่านี้ <laughs> เราต้องการลูกเรือมากกว่านี้
ไปกันเราอยู่ข้างหน้ากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูด่าฟันแม่งเลยสัตว์
เมื่อกี้มีไม้เจ็ดสิบกว่าอันตอนนี้เหลือสามสิบแล้ว
ไอ้บูอยู่ข้างหลัง
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างหลังเรือมันอยู่ข้างหลังเรือมันว่ายไปทางข้างหลังเรือ
อยู่ไหนวะ
นั่นจะไปซ้ายมั้ง เดี๋ยวเลือดมันฮิวเองเว้ยไอ้โบ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะกูไม่เห็นอ่ะ ไม่เห็น
มันก็ยังไม่โผล่มา
เออยังไม่โผล่ เฮ้ยมาแล้วมาอีกได้อยู่ไหนวะ อยู่ซ้ายเรือ
ไม่ล่ะโอ้ยเฮียตายไอ้โบ
ให้กูดึงวิญญาณใช่ไหม
หลุดเออ
จะหลุดยัง
วิญญาณกูจะหลุดออกจากร่างแล้ว
มึงอยู่ไหนอะ
แต่เงี้ยขวา
เย้ย ลุกขึ้นมาอย่าเพิ่งตาย ไม่อือ
เผาแล้ว โอเคสวยมาก
รีบรีบลงมากินกล้วยรีบลงมากินข้าวอะ
เชี่ยกู ช่วย
โอเคไม่ต้องตัดต่อแล้วเอาตรง
อยู่ขวาอยู่ขวาอยู่ขวา
อยู่ซ้ายแล้ว บับเบิลบอมเฮ้ยโดนโดนโดน มาหลังเหรอ
ไอ้บูมันมาข้างหลังกัดข้างหลัง
ลูกซองยิงยัดอยู่ ไม่ระคายผิวเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้
โอ้ยเหี้ย
ย
แตก
โอ้ย
เหี้ยกัดที เรือกูเบี้ยวเลยค่ะ
แผลอย่างเยอะเรือทนไว้ก่อนนะแมรี่ แบ็คโฮทนไว้ก่อน
เอาเอาไอ้เหี้ย น้ำ
อ้าว
มา น้ำ
เออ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 ไม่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 อยู่ตรงนี้
อยู่ข้างหลังเหรอ
อยู่ซ้าย จ๋า
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
พ่อมาเหรอ เออ
เป็นเหี้ยอะไร
ตอนนี้ไม่ได้แม่แม่มาช่วยก่อนดิ
ไป
ยังไม่อยากเรือจมตอนนี้
ไอ้บูซ้ายแล้ว
เออ เออมึงมึงยิงไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวกูมาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ว่า โอ้ยโอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
เออน้ำเข้าเรืออีกแล้ว
มึงวิทย์ไปมึงวิทย์ไปเดี๋ยวกูซ่อมให้
เออเออเออไม่ไม่ไม่ไอ้นี่อยู่ไหนวะ เออ
กด คิว แล้วกดเลขสาม
ทำเหมือนไอ้แจ็คสเปโร่เอ้ยแจ็คสเปโร่มันสู้กับไอ้นี่นี่หว่า
ปลาหมึกปลาเก้น
วันนี้จะวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ <laughs> จะวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้วอะ
อะไรไม่เป็นไรได้อยู่
ไม่ไปแล้วทีวะ How to ไล่วะเล่นเพลงให้มันเหรอ ซัมมอนเมกาโลดอนมา
เอาสองตัวมาไฟนะ
เออ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว กลางลำไม่ลงล่างมัน
โอ้ยเหี้ยตายอีกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกู
อะไรนะแม่
กูเกิดใหม่
ครับครับครับรู้แล้วครับ
แป๊บนึงกูตายอยู่แป๊บนึง
ให้โทษตายถ้าเหลือกูคนเดียวบนเรือ
อืมกำลังมา
ไม่อยู่ซ้ายโอเค
แป๊บนึง ประตูเปิดเร็วๆดิไอ้เหี้ยกูสู้กับเมกาโลดอนอยู่
อ้าวกระสุนหมด เออเออไม่ใช่เออเออกระสุนกระสุนยายากระสุนกระสุนยา อยู่ไหนวะ โอ้ย โทษรีบด่วนเลย ปะให้
ไอ้เหี้ยหัวติด กูวักน้ำ
เออ มีเรือรูตรงไหนวะ
ไอ้บูอยู่ขวา
เออโหลดอยู่โหลดกันนอนอยู่ เมื่อกี้ยิงโดนอีกสองแผลมันไม่มันไม่ไปสักทีวะ
อยู่ซ้ายแล้ว
เรือรั่วโอเครั่วใช่รั่วอีกสองแผลกำลังปะเรืออยู่
ลงไปมา
พ่อสู้เมกอยู่เนี่ย
เมกโทมัสอ่ะ
ไม่ลงมาใช่ ช่วยเลิกเล่นมุกเลยช่วยยิงเมกาโลดอนให้ตายไวดิ ไม้จะหมดแล้ว
ไปไหนละ
เพลงยังไม่ดับนาทีเลยนะ
มันไม่ตีมันอยู่ขวาเมื่อกี้มันอยู่ขวา
อยู่ขวาอยู่ขวา
เอ้ย
ไม่โดน
โอ้ยมาแล้ว
เข้าปากเลยอ่ะไม่โดน เออ เลียดเลียดมาก
ใช้ลูกซองกับปืนพกเลย
จะไม่มอบ ไม่มีทางมอบหรอก
ฝากน้ำอ่ะ
ไม่มีทางมอบหรอกเว้ย ฮะ
ไอ้โบข้างหลัง แผลอยู่ข้างหลัง ไอ้โบมันกัดอีกแล้ว
ซ่อมต่อไปโทษซ่อมต่อไป
กูซ่อมอยู่ พ่อมาช่วยหน่อย
พ่อมาช่วยเร็วๆเลย เฮ้ยเฮ้ยเราเฮ้ยเราล่ามันได้แล้วหลุดแล้ว
เย้ เย้
หลุดแล้ว
กว่าจะตาย เย้จะร้อง
หลุดแล้วเว้ย ไม่กรดอนปล่อยแล้ว โอเค